ย้อนภาพในสมัย Hi5 ครอบครัวฉัตรบริรักษ์แต่ละคนมาไกลมาก ต้องบอกเลยว่าหน้าตาดีกันยกบ้านสำหรับครอบครัวฉัตรบริรักษ์นำทีมโดยคุณแม่งามทิพย์ บอยปกรณ์น้องธนา พัฒน์และน้องวันใหม่ น้องสาวคนเล็กของบ้านไปไหนก็มักจะไปกันเป็นครอบครัวใหญ่น่ารักและอบอุ่นมากๆ ส่วนตอนนี้พี่ๆก็ดูจะออกอาการห่วงน้องสาวหนักมาก เพราะเริ่มโตเป็นสาวแล้ว แถมยังฉายแววสวยขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดน้องได้ออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมขณะที่ไปเที่ยวกันต่างประเทศด้วย พร้อมระบุแคปชั่นว่า ไปเจอมาจาก Hi5 จับกันทุกคน ภาพไม่ค่อยชัดนะ ช่วงนั้นยังใช้กล้องไม้ขีดถ่ายอยู่เลย งานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นไอจีบอกมาไกลมากทั้งสามคน แซวทรงผมและบอกว่าคุณแม่รอดอยู่คนเดียว ที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีก็หน้าเหมือนเดิมเป๊ะ คุณแม่คือสวยตั้งแต่สมัยเป็นสาวๆแล้วไม่แปลกใจเลยที่ลูกๆโตมาจะหน้าตาดีได้เข้าวงการบันเทิงกันทุกคน บอยหน่องพัดคือหล่อพรีเมียมมาก แม้ว่าในอดีตจะแอบเป็นหนุ่มเซอร์ๆดูอ้วนนิดๆก็ตาม แต่ปัจจุบันหล่อมากสาวๆตามกรี๊ดเพียบ เรียกได้ว่าหล่อทั้งบ้านเลย